สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ มีงัวงามครับพี่น้องครับ แม่สูง 145 ครับ ลูกสองยืนครับ นี่ครับ ลูกสองครับ ตัวนี้เป็นลูกวีโก้ 2 ล้านครับ พี่น้องครับ วัย 3 เดือนครับ งัวนิสัยดีครับ เชื่องดีครับ ได้ไล่เอาผลแล้วครับ พี่น้องครับ มาเฟียคนครับ แม่ใหญ่ดีครับ พี่น้องครับ สดดีครับ สูง 145 ครับ แม่ครับ แม่ขึ้นแล้วครับ พี่น้องครับ แต่ว่าสมให้บ่ทันครับ ขึ้นได้ 4 มื้อแล้วครับ รอบหน้าพี่น้องเอาไปสมเอาเด้อครับ เด้อ แม่ใหญ่ดีครับ ได้ความหนา ได้ความสด ได้ความใหญ่ ได้ความสูงครับ พี่น้องครับ แข้งขาใหญ่ดีครับ เล็บโกบดีครับ เล็บบ่งอบ่ฉีก บ่แหว่งครับ แม่ลูกโคมนี้ครับ พี่น้องครับ เปิดไว้ครับ 43,000 ครับ พี่น้องครับ 43,000 43,000 ครับ พี่น้องครับ ส่งฟรี 200 โลครับ ลิ้นพันกันครับ อันนี้ลูกสาวครับ ลูกสาวเป็นลูกวีโก้ 2 ล้านครับ พี่น้องครับ วัย 3 เดือนครับ พี่น้องสนใจครับ โทรมาครับ พี่น้องครับ โทรมาทักมาครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับ พี่น้องครับ โอ้ย แม่ครับ สุดยอดครับ แม่ครับ พันธุกรรมดีครับ นมสี่เต้าครับ แข้งขาเข้า ประกันให้คือเก่าครับ ประกันให้คือเก่าครับ แข้งขาครับ 15 มื้อครับ ไผหางัวเลี้ยงครับ ไผหางัวเลี้ยงครับ งัวแม่คอกแม่หลักครับ พี่น้องครับ ช่วงนี้ครับ ฝนตกห้วยแล้วครับ หญ้านำไฮ่นำนาก็เริ่มสิโป่งสิเขียวแล้วครับ หางัวไปเลี้ยงนะครับ เด้อ ไปไว้กินหญ้ากินยูครับ พี่น้องครับ พวกนี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลี้ยงได้คือเก่าครับ เพราะว่าเพิ่นฮู้ครับ ฮู้ดีเชื่องดีครับ บ่ดื้อบ่ซนครับ พี่น้องครับ เพิ่นมีแต่อยากหยอกลูกเพิ่นก็ได้ครับ ลูกสาววัย 3 เดือนนะครับ นี่ครับ วัย 3 เดือนครับ เป็นลูกของวีโก้ 2 ล้านครับ นี่ครับ หน้าตาครับ โอ้ย กระบาลครับ นอกตั้งโจโก้ หลังแตกผ้าหญ้าครับ เงาหางใหญ่ๆ ครับ ให้เบิ่งเล็บแม่ครับ อันนี้ครับ แม่ลูก 43,000ครับ แม่ยังมีอาการขึ้นอยู่ครับมื้อนี้ครับ ว่าแม่นลงแล้วบ่แม่นครับพี่น้องครับ มื้อนี้น้ำเมือกยังไหลอยู่ครับนี่ครับ มื้ออื่นเช้าพอดีสมเทียมครับพี่น้องครับ ครับน้ำเมือกครับ อ้าวใครสนใจครับ อยากสมพ่อพันธุ์ใดครับมื้ออื่นบ่าวตึงสมให้ครับ จัดเลยครับมื้ออื่นเช้าครับโคมนี่ครับ 43,000ครับลูกวัย3 เดือนครับเป็นลูกวีโก้ครับ วัย3 เดือนครับแม่ขึ้นแล้วครับมื้ออื่นเช้าสมครับพี่น้องครับ สนใจพ่อพันธุ์ตัวใดครับเลือกมาเลยครับ มื้ออื่นเช้าจัดให้ครับพี่น้องครับ 43,000แม่สูง145ครับ งัวนาเลี้ยงอีกหนึ่งโคมครับโคมนี้ครับแม่สูง145ครับ ใส่หนาๆเลยครับแม่ครับ โอนหางใหญ่ๆครับ นมสีเต้าครับ แข้งขากีบเล็บขอเท่างามครับ สดเป็นสดครับอันนี้ลูกสองครับลูกสามเดี๋ยวผสมให้มืออื่นครับลูกสามครับพี่น้องครับ ติดแท้แน่นอน กาจังหวะเวลาอย่างพอดีเลยครับอยู่กับบ่าวตึงครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเด้อใครอยากได้งัวงามนาเลี้ยงครับ สมหูเท่าไหร่ครับน้อยๆนี่ครับ หูดีครับ ผมไปยืนให้ทายได้ยังนี่ ครับ ย้อนเสียงครับทางนี้ย้อนเสียงครับ โอ้หนากันแล้วกันครับแม่นี่ครับ ตรวจส่งดีครับ แม่อ่างใหญ่ๆหนังหนาๆครับ ครับแม่ท่านครับ หน้าตาแม่ครับ เรียบงามนะครับเด้อโครงสร้างดีครับ 43,000ครับมืออื่นแม่สมให้ครับเลือกพ่อพันธุ์มาเลยครับ งัวเชื่องนิสัยดีครับ กินนมเสยครับ3 เดือนแล้วนะครับ ว่าลูกสองยืนครับลูกสามที่สมให้มืออื่นครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาครับแม่ลูกโคมนี้ครับ แม่สูง145ครับ ขอโทษขออภัยครับจามครับ <laughs> สะโพกใหญ่ๆหนาๆครับหนามื่นครับแม่ครับ โอ้เต่านมบางอย่างคักเลยครับวันนี้ครับ43,000ครับแม่ขึ้นแล้วครับมือนี้ยังมีอาการยังชัดเจนครับ มืออื่นเสาผสมให้ครับพี่น้องครับสนใจโทรมาครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับพี่น้องครับอยากได้งัวงามไปเลี้ยงจักโคมครับ ให้คิดพ่อโคมนี่เนี่ยเด้อครับเด้อ อยู่บ้านนาหวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งคือเก่าครับ ลูกนี่เป็นลูกวิโก้2 ล้านครับ3 เดือนครับพี่น้องครับ แข้งขาดีหนังหนาหนาเลี้ยงครับหนาเลี้ยงแน่นอนครับโคมนี่ครับ โอ้ยยังเต่านมตาบตาบอยู่ครับ มืออื่นแม่ผสมให้ครับพี่น้องมักพ่อพันธุ์ตัวใดครับ สนใจกระโทรมาครับบ่าวตึ๋งจัดให้ครับมืออื่นครับสมแน่นอนครับมืออื่นครับ เพราะว่ามือนี้ยังมีอาการอยู่ครับน้ำเมือกยังใสเลยครับ ว่าเป็นเพิ่นลงแล้วครับบ่แม่นครับ สูง145ครับความสูงแม่เพิ่นครับ งัวเชื่องนิสัยดีเชิดดีครับนอกตั้งครับ ขวัญจับดีน้ำล่างสวยครับนมซีครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ